Hola สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ ข้างหลังเรานี่คนเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในงาน fiesta งานหนึ่งนะคะ เขาเรียกว่างานอะไรคะพี่เป้
Sí, hoy es el día de San Isidro, el patrón de Madrid, y vamos a ver la fiesta que le hacen, la fiesta de San Isidro.
พูดง่ายๆก็คือวันนี้เป็นวันสำคัญนะคะของชาวมาดริดนะคะ เพราะว่าเป็นวันของนักบุญ san isidro นะคะ ซึ่งเป็นนักบุญอุปถัมภ์ของมาดริดนั่นเองนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ วันที่เราบันทึกเทปนะคะ เป็นวันที่ 15 พฤษภาคมนะคะ ทุกวันที่ 15 พฤษภาคมนะคะ ก็จะเป็นวันนักบุญ san isidro นะคะ แล้วก็เขาก็จะมีงาน fiesta แบบนี้นะคะ ก็คืองานรื่นเริงต่างๆนะคะ ซึ่งบรรยากาศในงานจะเป็นยังไง เราจะพาทุกคนไปชมกันนะคะ รวมถึงมารู้ประวัติของ san isidro กันนะคะ ว่า san isidro นี่คือใครทำไมเขาถึงได้เป็นนักบุญอุปถัมภ์ของมาดริดค่ะ ไปกันเลยค่ะ
san isidro labrador นักบุญอุปถัมภ์ของมาดริด ในอดีตเขาเป็นเพียงชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่ง มีอาชีพเป็นเกษตรกรและมีฐานะยากจน ตามตำนานกล่าวไว้ว่า แม้อิซิโดรจะเป็นเพียงแค่ชาวนา แต่เขากลับได้รับพรอันศักดิ์สิทธิ์ สามารถแสดงปาฏิหาริย์ที่ทำให้ผู้คนทึ่งและเลื่อมใสทั้งหมดถึง 438 ครั้ง เช่น เขาสามารถเพิ่มจำนวนอาหารที่มีในหม้อเดิมๆ เพื่อเอาไปแจกจ่ายคนยากจน และเมื่อลูกชายเขาตกลงไปในบ่อน้ำ เขาสามารถทำให้น้ำในบ่อน้ำเพิ่มจำนวนขึ้น จนดันตัวลูกชายเขาและรอดชีวิตมาได้ แต่ที่โดดเด่นที่สุดคือ เขาค้นพบบ่อน้ำที่สามารถรักษาอาการป่วยได้ โดยในศตวรรษที่ 12 หลังจากกษัตริย์คาร์ลอสที่ 5 และเฟลิเป้ที่ 2 ที่เป็นพระโอรส ได้ดื่มน้ำจากบ่อน้ำนี้ทำให้ทั้งคู่หายจากอาการป่วยในทันที จากปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นหลาย ๆ ครั้งทำให้เหล่าชาวนามักจะพึ่งเขาในการขอให้ฝนตกในช่วงฤดูใบไม้ผลิ จนกระทั่งเขาเสียชีวิตในวัย 90 ปี จากนั้นในปี 1622 เขาก็ได้รับการประกาศให้เป็นนักบุญอุปถัมภ์ของชาวนาและของมาดริด ซึ่งวันที่ 15 พฤษภาคม เป็นวันที่ร่างของ san isidro ถูกย้ายไปที่โบสถ์ซานอันเดรส เขาจึงยึดถือทุกวันที่ 15 พฤษภาคมของทุกปี เป็นวันระลึกถึงนักบุญอิซิโดรค่ะ สำหรับการจัดงานเฉลิมฉลองตามประเพณีที่เริ่มมีมาตั้งแต่ปลายศตวรรษที่ 19 เหล่าชายหญิงจะแต่งกายด้วยชุดแบบดั้งเดิม โดยผู้หญิงจะติดดอกไม้บนศีรษะพร้อมผ้าคลุมสีขาว ใส่กระโปรงยาวที่ระบายชายคล้ายหางปลา รวมถึงมีผ้าคลุมไหล่ด้วย ซึ่งเขาจะเรียกผู้หญิงที่แต่งกายด้วยชุดแบบนี้ว่าชุลาป้า ส่วนผู้ชายเรียกว่าชุลาโป้ จะแต่งกายโดยสวมหมวก เสื้อกั๊ก และเสื้อสูทเป็นลายสก๊อตเล็กๆ เสื้อข้างในจะเป็นเสื้อแขนยาวสีขาว ส่วนกางเกงขายาวและรองเท้าเป็นสีดำค่ะ นอกจากการแต่งกายตามประเพณีดั้งเดิมแล้ว พวกเขายังมีการเต้นรำแบบดั้งเดิมที่มาโชว์ให้ชมในงานนี้ด้วย โดยวิธีการเต้นรำแบบมาดริดดั้งเดิม คือวิธีการเต้นแบบที่เห็นอยู่นี้ คือผู้ชายจะเต้นโดยไม่ขยับเท้าไปไหน แต่จะยืนหมุนรอบตัวเองอยู่กับที่แบบนี้ค่ะ
ถ้าทุกคนสังเกตนะคะว่าในงานนี้นะคะ ผู้หญิงนะคะ ส่วนใหญ่นะคะเขาจะติดดอกไม้สีแดงนะก็คือดอกไม้แบบนี้นะคะ ก็จะมีดอกไม้สีแดงแล้วก็มีดอกไม้สีขาวนะคะ สีแดงนี่หมายถึงว่าผู้หญิงที่แบบเหมือนแต่งงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สีขาวนะคะ ก็จะหมายถึงผู้หญิงที่แบบยังโสดนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครติดสองสีพร้อมกันนะคะ ก็คือหมายถึงผู้หญิงที่แบบโสดแต่ยังไม่แต่งงานแต่ว่าก็มีแฟนแล้วมีคู่แล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ก็แล้วแต่นะคะ คือแล้วแต่จะเลือกนะคะ บางคนโสดแต่ว่าเขาก็อยากจะติดสีแดงก็อันนี้คือไม่ผิดกติกาแต่อย่างใดก็แล้วแต่จะเลือกนะคะ เอาสีอะไรดีอะช่วยเลือกหน่อยสิเอาสีอะไรดี นิ่งนอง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  ใส่สองดอกมันจะดูเยอะไปนะเพราะดอกใหญ่มากเอาดอกเดียวแล้วกันเนาะแต่ส่วนใหญ่เขาใส่สีแดงกันน่ะงั้นเราใส่สีแดงมาแล้วกันเนาะเป็นไงโอเคไหม
Ya, สวยมาก
น่าสวยมากน่าแล้วสุดท้ายเราก็เข้ากับงานแล้วนะคะ เราเข้าไปในงานกันเลย และที่เห็นอยู่ข้างหลังเรานี่นะคะ เป็นร้านขายขนมนะคะ ซึ่งเป็นขนมที่เป็นธรรมเนียมเป็นประเพณีของเขานะคะ ที่จะมีขายในงาน San Isidro นะคะ แล้วก็เป็นขนมที่แบบว่า ในงานนี้ทุกคนแบบจะต้องชิมนะคะเขาเรียกว่า rosquillas นะคะ ซึ่ง rosquillas นะคะ ก็จะคล้ายๆกับโดนัทนะคะ ที่จะมีรูตรงกลางนะคะ เห็นเยอะแยะนะ แต่ว่าที่เป็นดั้งเดิมแท้ๆนะคะ จะมี 3 รสชาตินะคะ ก็คือ lista tonta แล้วก็ซานตากลาร่านะคะ ว่าเดี๋ยวเราจะลองแบบดั้งเดิม 3 รสชาติดั้งเดิมเนาะเดี๋ยวไปซื้อกันเลยค่ะ Lista
Una lista.
Tonta ซานตากลาร่า
4.50.
อ๋อเขาใจดีให้ชิม Del Santo โอเค เขาให้เราชิมฟรี น้ำตาลอื้อเลย โอเค
Te van a conocer lejos, macho.
Muy bien.
อันนี้เหมือนโดนัทใส่น้ำตาล ก็คือสำหรับคนที่ชอบกินหวาน แต่ว่าโอเค เราจะมาลองชิมให้ดูนะคะ เริ่มจาก เอา tonta ก่อนละกันเนาะ เพราะว่ามันเป็นดั้งเดิมเนาะ มันไม่มีอะไรผสมอยู่บนหน้า รสชาติมันจะแบบ จืดๆ <laughs> Lista อันนี้จะมีรสชาติหวานๆ เพราะว่ามันมีน้ำตาลไอซิ่งอยู่ข้างบนเนาะ ส่วนอันนี้โหใหญ่เป้งเลยดูเทียบกับหน้า <laughs> พี่เป้บอกว่าจะมีรสชาติเหมือนแอลกอฮอล์นิดๆ แต่ไม่ใช่แอลกอฮอล์ผสมนะแต่ว่ารสชาติใกล้เคียงกับ ตัว lista ตัวเนี้ยใกล้เคียงกันอาจเป็นเพราะว่ามันเป็น อันนี้เหมือนครีม แต่ว่าแบบแข็งๆ นี่เห็นไหมเขาลงใหม่ๆเลย ให้ทายว่าคืออะไร เป็นสิ่งที่พี่เป้บอกว่าชอบมาก พี่เป้ชอบไหม
My shop, nasty.
<laughs>
Se llama Entresijos.
นี่ก็เป็นอาหารอีกอย่างนึงนะคะที่ขึ้นชื่อนะคะ ที่ใครมางาน San Isidro นะคะ จะต้องชิมและจะต้องกินนะคะ ก็เหมือน rosquillas เมื่อกี้นะคะ แต่นี่เป็นอาหารคาวเนาะเป็นเครื่องในวัวนะคะ นี่คุณลุงเขาตักคุณน้าเขาตักใส่จานละเรียบร้อยนะคะ มีคนสั่งนะคะ
No, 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 dámelo. Only para atrás, solo para atrás. Ah, ok, ahora tú.
มันต้องให้ไปข้างหลังมันถึงจะได้ ได้แล้ว เนาะอ๋อ กลิ้งมาข้างหน้าไม่ได้ให้กลิ้งไปข้างหลังอย่างเดียวถึงจะได้นะคะ อดไป โห เห็นข้างหลังเราไหมคะ เมื่อกี้เราให้ดูภาพมาแล้วนะว่า คนเยอะแยะมากเลยมานั่งมากินมาดื่มอะไรตรงเนินที่เป็นเหมือนเนินคล้ายๆเนินเขาเล็กๆตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรคะพี่เป้
Sí, esto es la pradera de San Isidro. Aquí, cuando es la fiesta de San Isidro, hoy la gente viene a sentarse, a comer y a beber. Y hay muchísima gente.
ใช่ โอ้โห อาจจะเรียกว่าเป็นมุมเหมาะมุมพักผ่อนหย่อนใจเนอะเพราะว่าภายในงานมันไม่มีที่นั่งนะเขาก็จะมานั่งกินดื่มกันตรงนี้นะคะ ซึ่งคนเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็มีอีกหลายคนนะคะ ที่พยายามเดินขึ้นไปหาที่ว่างนะคะ แต่เราคิดว่าไม่น่ามีที่ว่างแล้วล่ะ แล้วที่ทุกคนเห็นกันอยู่นี้นะคะ ที่นี่เขาเรียกว่าโบสถ์เอร์มิตาเด san isidro นะคะ ก็เป็นโบสถ์ที่เก็บร่างของ san isidro ไว้ข้างในนะคะ แล้วก็ที่กำลังเห็นคนเข้าไปข้างในนะคะ ก็คือไปสวดมนต์ไปขอพร กับรูปนะคะ ข้างในมีรูปนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะที่ด้านข้างนะคะจะเป็นน้ำพุศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะคะบอกว่าน้ำมาจากใต้ดินเลยนะคะ ก็จะมีน้ำไหลออกมาตลอดเวลาเลยนะคะเขาบอกว่าดื่มแล้วจะหายป่วยทุกโรครักษาทุกโรคนะคะจริงๆหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะไปต่อแถวกันตรงนั้นนะคะ ตามเรามาเลย ได้มาแล้วน้ำพุศักดิ์สิทธิ์นะคะ เดี๋ยวจะเอาไปฝากให้ครอบครัวที่เมืองไทยเนาะรอรับนะคะไป เห็นไหมคะ เห็นน้ำนั้นไหมคะ นั่นแหละคือน้ำพุศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็เป็นน้ำที่ไหลออกมาเนาะก็ เขาเชื่อกันว่าอย่างที่บอกนะคะว่าเขาเชื่อกันว่ารักษาได้ทุกโรคนะคะ แล้วก็ใครดื่มแล้วก็จะแบบ หายจากอาการป่วยนะคะ ก็เหมือนที่ในตำนานเนาะที่เขาบอกว่าแม้แต่กษัตริย์แล้วก็ลูกชายของกษัตริย์ก็ได้ชิมแล้วก็หายจากอาการป่วยจริงๆนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับงาน san isidro นะคะ ก็ทุกคนก็ได้เห็นไปแล้วนะคะ ว่าผู้คนเยอะแยะมากมายเลยชาวมาดริดเยอะมากๆนะคะ แล้วก็เราก็ได้พาชมงานเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็พาชมในส่วนของโบสถ์แล้วก็ในส่วนของน้ำพุศักดิ์สิทธิ์เนาะที่ดื่มแล้วรักษาโรคได้ทุกโรคนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะ จะชื่นชอบคลิปนี้กันนะคะสำหรับครั้งหน้านะคะ เรากับพี่เป้จะพาไปเที่ยวที่ไหนอีก ติดตามชมให้ได้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะบ๊ายบาย
Adiós.
Adios.